มาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศยืนยันว่าการประเมินการศึกษาไม่กระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของครูเนื่องจากใช้เวลาประเมินเฉลี่ย ห้า ชั่วโมงต่อปีเท่านั้นครับ ศาสตราจารย์ชานรงค์พรรุ่งโรจน์ผู้อำนวยการสมศชี้แจงถึงผลการวิจัยของสำนักการส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชนที่ระบุว่ากิจกรรมภายนอกชั้นเรียนส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของครูโดยเฉพาะการประเมินของสมศเพราะในแต่ละปีใช้เวลาถึงปีละ เก้า วันว่าเป็นข้อมูลการวิจัยที่คลาดเคลื่อนเนื่องจากสมศมีการประเมินในทุกๆ ห้า ปีและจะใช้เวลาในการประเมินสูงสุดเพียง สาม วันหรือเฉลี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงต่อปีเท่านั้น ดังนั้นผลวิจัยนี้อาจเป็นการชี้นำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดได้ ส่วนที่มีเสียงสะท้อนว่าครูและสถานศึกษาอาจต้องใช้เวลาในการเตรียมเอกสารเพื่อรองรับการประเมินจากสมศนั้นเห็นว่าเป็นเพราะครูหรือสถานศึกษาบางแห่งไม่มีระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ต่อเนื่องทำให้เมื่อถึงเวลาประเมินจึงจำเป็นต้องเร่งทำเอกสารขึ้นมาใหม่ซึ่งการประเมินคุณภาพการศึกษาของสมศเป็นการช่วยสะท้อนผลการดำเนินงานของสถานศึกษาได้เป็นอย่างดีเพราะจะช่วยให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นครับ